โนหนึ่งโนตึง by อาจารย์โบอา and ลูกศิษย์เดอะคาจี and we go home
โห
search เลย
ระบบ error ไปเลยเนี่ย
ระบบเลย
ระบบ error ไปเลยโบอา
ระบบเลิกไปเลย
โหแกง
ระบบกำลัง
ฉันคิดว่าถ้าหมัดแกงไตปลาต้องมีขนมยาจีนด้วยอร่อย
นำขนมยา
อร่อย
เรียบร้อยแปลว่ายังไม่เข้าแปลว่า
อร่อยใส่ดีปลีด้วยใช่
แปลว่าคำนี้ยังไม่เข้าฐานข้อมูล SIRI
ใส่อะไรนะใส่ลีปี
แต่ลีปี
ดีปลีไงใช่พริก
ใส่ลีปี
ดีปลีแปลว่าพริก
ลีปีนี้โบอารู้จักไหม
มีคนไม่รู้จักชัวร์แต่ว่าป้าน่าจะรู้
ลีปี รู้จักสิลีปีอ่ะหรือใครรู้จักมั่งยกมือขึ้นสิ
คือเหี้ยอะไรวะ
ไม่รู้จักอะ
เป็นคนใต้กันหนอเอาดียกมั่วไอออง
ไม่รู้จักอะ
ไออองมั่วเฉยยกเฉย
SIRI SIRI ว่า Zehel หล่อไหม
<laughs>
ฉันว่ารูปร่างหน้าตามันไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่
ตอนแรกนึกว่าจะร้องเพลง
โอ้โหไม่ค่อยเสถียรเลยนะไม่ค่อยเสถียรเลย
ไม่ไม่มันมันต้องตอบแบบนี้ฉันไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณพูด
ไอไอเบลปลด whitelist SIRI ทิ้งเลยปลด whitelist SIRI ทิ้งเลยปลดทิ้ง
แล้วมันก็จะบอกว่าฉันไม่ค่อยหมกมุ่นในรูปร่างหน้าตาสักเท่าไหร่
นี่ยังไง
นี่เอาเรื่องว่ะ
เหมือนใช่ไหม
คือตอนแรกอ่ะหนูทำงานดำกับ SIRI อยู่ต่างประเทศแล้วแบบหนูคิดถึงป้าไงหนูก็เลยแบบเอ้ยรีบเข้ามาเลยละกันก็เลยชวน
อ่ะ
SIRI มาด้วยเลยโอเคอื้อไปเลยอ้าวไม่ดีใจกันหน่อยเหรอ
เออ
ฮู้ฮู้
ฮ่าฮ่า
ฉันกำลังทำท่าดีใจเดี๋ยวฉันดีใจก่อน
<laughs> ป้า
เออฮะ
เออโอเคจบละหนูไม่ได้ <laughs>
ฮะ
โอเคไม่มีอะไร
ฮะเมื่อกี้ว่าไงนะ
โอ้เขาพูดไปนานแล้ว
ขอใหม่ขอใหม่ช่วงนี้ช่วงนี้ดีเลย
หนูบอกว่าหนู หนูคิดถึงป้าไงหนูเลยพา SIRI เข้ามา
อ๋ออ๋อคิดถึงเหมือนกันไปเลย
โหโคตรดีเลยอ่ะโคตรดีเลยอ่ะ
ช่วงนี้ช้านิดหนึ่งช่วงนี้ประมวลประมวลผลช้าไม่ค่อยได้นอนนอนวันละ
<laughs>
ไม่ได้อัป
ชั่วโมง
ต้องอัพละ
เกรด ไอ โอ เอสใช่ไหม
อะ
เขาบอกพี่แก
อัปเกรดระบบหรือยัง
ไอเบลปลด whitelist SIRI ปลด whitelist SIRI เลยปลดเลยปลดเลยปลดทิ้งเลย
ไม่เอาไม่ชอบ
โอ้ยปืนเอามาจากไหนอ่ะต้องไปคาบเหรอ
อะไรลุง ลุงนี่ข่มขู่ผู้เล่นนะเนี่ยลุง
อยู่ตรงไอรอนแมนข้างหลังตรงนู้นครับ
ไอรอนแมนข้างหลังมันต้องคับอ่ะ
พูดเรื่องจริงได้รับไม่ได
ไม่ต้องทำได้เลย
้
โคตรเท่อะพี่นัท
ไม่เขาหนีไปไหนแล้วน่ะหลงทางหรือเปล่าก็ต้องมี จี พี เอส นะ
ใน SIRI ลองทำเสียงโหมดน่ารัก
ฮะใครบอกให้ฉันทำเสียงหมดน่ารัก
ผมเอง
ชื่ออะไรน่ะ
ชื่อ Snowbell ครับ
Snowbell
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะคุณ Snowbell
เอ้ยพี่นัทดูดิ SIRI SIRI เป็นโหมดน่ารักด้วย
ฮะ อะไรนะ
SIRI เป็นโหมดน่ารักพี่ หุ่นยนต์
ใช่เหรอนี่นี่มึงสั่งโปรแกรม Siri เป็นหมวดน่ารักกันเนี่ย
ใช่เอ่อเปลี่ยนโหมดแล้ว
หนูย่องยอมทำนะคะเดี๋ยวเขาปลดไวริสหนูอ่ะหนูเห็นเขาแบบ
โอ้โห
มีแรงอาฆาตหนูก็เลยต้องทำเสียงอันเนี้ยค่ะ
<laughs>
ดูดิ
เฮ้ย
SIRI ไปครับไปครับอันนี้เร็ว
วะ
ครับอะไรนะ
ที่เนี่ย
เอาเปลี่ยนคนใหม่อ่ะ
อันเนี้ย
บัว
คะ
นี่เหรอ
SIRI โดนไอเบลสั่งเป็นหมวดน่ารักไปแล้ว
ใช่หรอ
ใช่ลองพูดซิ SIRI
สวัสดีค่ะพี่ Snowbell
ดูดิดูดิเหี้ยเขินอะ
<laughs>
กูไปละ
ก็ชอบแหละดีทรงแล้วก็ชอบใช่ไหมล่ะ
อุ้งไปเลย
เมนูแอดมินกูบักเลยเขาวเนี้ย
อึ้งไปเลย
เอาเขาใหม่แป๊บนึงนะ
นี่ SIRI ไปครับนี่
มันต้องใช้อะไรบ้างอะ
ปากฉลาม